สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากที่ลิซ่ามีการปล่อยโซโล่ออกมาทำให้ชื่อเสียงของลิซ่าโด่งดังมากจริงๆนะคะ ทั้งเพลงลลิสาและเพลงมันนี่ก็สร้างสถิติและก็ประวัติศาสตร์เอาไว้มากมายทำให้ตัวของลิซ่าได้รับรางวัลการันตีความดังว่าเพลงของลิซ่าดังจริงๆ และทั่วโลกนิยมชมชอบเพลงของลิซ่าเป็นอย่างมาก และนี่นะคะก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ลิซ่ามีผู้ติดตาม IG เยอะมากๆในแต่ละวันนะคะ ซึ่งในตอนนี้ยอดผู้ติดตาม IG ของลิซ่าอยู่ที่ 75.7 ล้านคนทำให้ลิซ่าขึ้นแท่นเป็นคนที่มีผู้ติดตาม IG สูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ของทวีปเอเชีย คนที่ 1 นะคะก็คือวิรัตโคลีนักกีฬาชาวอินเดียนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนะคะ วิรัตมีผู้ติดตามมากกว่า 188 ล้านคน และในวันนี้นะคะก็คือวันที่ 1 เมษายน 2565 เป็นวันโกหก ซึ่งมีหลายสื่อหลายช่องฝั่งอเมริกามักจะทำข่าวโกหกออกมา แล้วค่อยมาเฉลยตอนท้ายว่าเป็นเรื่องโกหกหลอกลวงนะคะ ก็มารอดูว่าวันนี้นะคะ สื่อทางฝั่งอเมริกาและยุโรปเขาจะทำข่าวอะไรของลิซ่าออกมาไหมสำหรับตัวของแอดเองนะคะ อยากให้ทำออกมานะ แต่ขอเป็นแนวแบบว่าได้ไปเล่นหนังแสดงซีรีส์หรือว่าร่วมร้องเพลงกับนักร้องคนดังๆฝั่งอเมริกาและยุโรปก็น่าจะดีไม่น้อยนะคะ ก็มารอดูว่าจะมีไหมแล้วแฟนๆของลิซ่าอยากให้สื่อยุโรปและก็อเมริกาทำข่าวเกี่ยวกับลิซ่าเรื่องอะไรบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าสั้นๆแค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันค่ะ